ดีเนาะ ฉันได้ดีไหม ฉันข้าวได้ดีไหมครับผม
ฉันเข่าใช้ได้
แล้วระบบขับถ่ายดีไหมครับผม
ฉันเข่ายังดี
โอ้ยขับถ่ายดีไหม ขับถ่ายดีไหม
ขับถ่ายยังใช้ได้
โอเค <laughs> สบายแล้ว สองอย่าง ฉันได้ถ่ายดีไม่ตายง่าย
กิน ฉันพอใช้ได้
ฉันได้แล้วถ่ายได้
ขับถ่ายดี
ไม่ตายง่าย
ปกติ
ไม่ตายง่าย ไม่ตายง่าย อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้
หูตา ใช้ไม่ได้
ครับผม อยู่ไปเรื่อยๆกราบ
พอไม่มืดเนี่ยพอกว้าง
ผม
เอาละเอียดไม่ได้
ขนาดนี้ก็ดีแล้ว
ก็ยังนั่งฉันข้าวเองครับผม
ค่อย
ฉันข้าวเองได้
มันจะคนเลยอ้วนสมบูรณ์
ครับผม
สังขารดี
ครับผมยังใช้ได้อยู่
สังขารดี หกอะไร
61 61ครับผม61 61
อายุ
ครับผม
สมบูรณ์หมด
ครับ
ส่วนน้อยที่ไม่ดี
นิดหน่อย
ครับ
หลวงปู่เมืองอุดร
แล้วเสร็จก็ส่วนน้อย
หลวงปู่เมืองอุดรก็ประคองตนได้อยู่ หลวงปู่เมืองอุดรก็ประคองตนได้ดีอยู่ หลวงปู่เมืองอุดรก็ประคองตนได้ดีอยู่ถามถึงหลวงปู่อยู่บอกก็อยู่ได้
อยู่ไหน
อุดร102อุดร หลวงปู่เมืองอุดร102หลวงปู่เป็นพี่ท่าน103
คนอุดร
ครับผม จันศรีแสนมงคล จันศรีแสนมงคล
ท่านศรีจันทร์มง
แสนมงคล
ผู้พระผู้ใหญ่ทั้งนั้น
ครับผม
สอง
หลวงปู่103
<laughs> สองสามห้า
102 โอ้ ไม่เป็นไรหรอกอยู่กับลูกกับหลานไปเลย
อันนี้ตา พอใช้งานจริงๆไม่ได้ เรากว้างขวางกันพอได้ เรากว้างขวางธรรมดา เอาละเอียดไม่ได้
มันจะให้เป็นร้อยแล้วปู่ ขณะนี้ก็ได้หลายแล้วล่ะ
ถ้าคนเนี่ยสบายแล้ว
ก็คอยประคอง
สมบูรณ์ สังขาร ดี
ครับ
สมบูรณ์แล้ว
ผมเสียจะจุดอ่อนเรื่องตามกัน ที่เรื่องนี้เรื่องเดียว
น้ำตา
ขอให้หลวงปู่อยู่กับลูกหลานนานๆเนอะ
ยังไม่เป็นอะไรไหม
ยังผม
ยังไม่มืด
ยังไม่
ยังไม่มืด
ยังผม
ยังดียังสบาย
ยังใช้ได้อยู่ จะไม่บาดใส่แว่นเอา ไม่บาดใส่แว่นเอา
หัวใจ
ดีอยู่นี่ดีหมดเลย
หัวใจแข็งแรง
ครับผม ใส่แว่นตาเอา กราบลาหลวงปู่ละผม อยู่กับลูกกับหลานนานๆ อยู่กับลูกกับหลานนาน
สมบูรณ์ดีแล้ว
ๆครับผม ลุกขึ้น